พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเลขาธิการคสช.ค่ะกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคสช.วานนี้โดยมีตัวแทน ห้า กลุ่มงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าคสช.นั้นจะเริ่มปรับเปลี่ยนการทำงานเพราะคณะรัฐมนตรีนั้นจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่กันแล้วโดยให้หน่วยงานฝ่ายความมั่นคงนั้นดูแลการเคลื่อนไหวในต่างประเทศที่ยังไม่เข้าใจคสช.หรือว่ารัฐบาลจนอาจเกิดความเคลื่อนไหวมากขึ้นโดยยึดถือตามนโยบายของหัวหน้าคสช.ที่ไม่ต้องการให้เกิดภาพเชิงลบต่อคสช.นอกจากนี้ขอให้ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องค่ะว่าคสช.ไม่เคยใช้ความรุนแรงกับบุคคลที่คสช.นั้นเรียกตัวมาและขอชมเชยกองกำลังรักษาความสงบที่ควบคุมความสงบในการป้องกันการกระทำความผิดกฎหมายในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี สำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะก็ยังไม่มีการหยิบยกประเด็นการยกเลิกกฎอัยการศึกขึ้นมาหารือเพราะว่ายังอยู่ระหว่างการสรุปประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆหลังจากที่มีรายงานว่าพบกลุ่มใต้ดินนั้นพยายามรวมตัวกันต่อต้านการทำงานของคสช.และรัฐบาลแต่ขณะนี้ก็ยังไม่ออกมารวมตัวมากนักเนื่องจากติดปัญหาในเรื่องของกฎอัยการศึก